โลกมีความหมาย
จากติ่งสู่แชมป์ต้นข้าว สุปรียาเผยความลับมีวีรศักดิ์เป็นไอดอลก่อนสยบเวทีด้วยเพลงบูชาครูที่หวานจนขนลุก บนเส้นทางของแสงสีและเสียงเพลงลูกทุ่ง ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและจิตวิญญาณของคนไทย ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักชื่อของสาวน้อยมหัศจรรย์จากลุ่มน้ำเมืองกาญจนบุรี ที่ชื่อว่าต้นข้าว สุปรียา เธอไม่ใช่เพียงแค่นักร้องหน้าใหม่ที่ก้าวเข้ามาหาประสบการณ์ แต่เธอคือเจ้าของสถิติแชมป์ 68 สมัยบนเวทีดวลเพลงชิงทุน ผู้ครองหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ด้วยน้ำเสียงที่หวานจับใจและกิริยามารยาทที่งดงาม ในค่ำคืนแห่งการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศในสตูดิโอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอบอุ่น เมื่อถึงเวลาที่ทุกคนเฝ้ารอ นั่นคือการกลับมาเยือนเวทีแห่งนี้อีกครั้งของต้นข้าว ในฐานะศิลปินผู้ทรงเกียรติ เธอปรากฏตัวด้วยความสดใสและเป็นมืออาชีพ ที่ได้รับการยอมรับจากครูเพลงระดับประเทศอย่างครูสลาคุณวุฒิและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน การเดินทางของต้นข้าวจากวันแรกที่ก้าวเข้ามาแข่งขัน จนถึงวันที่เธอกลายเป็นแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่ คือบทพิสูจน์ของความพยายามและการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ต้นข้าวเคยเปิดเผยความรู้สึกว่า ความสำเร็จที่เธอได้รับในวันนี้ ส่วนหนึ่งมาจากแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จากรุ่นพี่บนเวทีเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นรศักดิ์กีตาร์นิพาพรหรือเพชรคทาวุฒิ เธอเฝ้าติดตามดูผลงานของพี่ๆทุกคนผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ศึกษาทุกรายละเอียดของการร้องเพลงและการต่อสู้บนเวที เพื่อนำมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาตนเอง เธอตั้งปณิธานกับตนเองไว้ว่า หากวันหนึ่งมีโอกาสได้ก้าวลงสนามแข่งขัน เธอจะต้องสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนที่รุ่นพี่เหล่านั้นเคยทำไว้ และในวันนี้เธอไม่เพียงแต่ทำได้สำเร็จตามที่หวัง แต่เธอยังมีโอกาสสำคัญ ได้ร่วมร้องเพลงกับบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจสูงสุดของเธอ อย่างวีรศักดิ์แชมป์ 52 สมัย ผู้ที่ทำให้เธอตัดสินใจก้าวเข้ามาสมัครในรายการนี้ การโชว์ในบทเพลงเทพธิดาผ้าซิ่น ซึ่งเป็นการจับคู่ระหว่างต้นข้าวและวีรศักดิ์ถือเป็นปรากฏการณ์ทางดนตรีที่น่าประทับใจที่สุดครั้งหนึ่งบนเวทีดวลเพลงชิงทุน บทเพลงระดับนำนานชิ้นนี้เป็นผลงานการประพันธ์ของครูชลธีธารทอง ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นบทเพลงที่มีความงดงามทั้งในด้านภาษาและทำนองแบบไทยแท้ เมื่อน้ำเสียงที่สว่างวาบและมีพลังของต้นข้าว สอดประสานเข้ากับเสียงร้องที่นุ่มนวลของวีรศักดิ์ผลลัพธ์ที่ออกมาจึงเป็นความกลมกล่อมที่สะกดผู้ฟังทั้งสตูดิโอ คณะกรรมการอย่างพี่ชมพู่และครูสลา ต่างสังเกตเห็นถึงความเสียสละของรุ่นพี่อย่างวีรศักดิ์ที่ยอมลดคีย์เสียงของตนเองลงต่ำเพื่อให้เกียรติและส่งเสริมเสียงของต้นข้าวให้โดดเด่นที่สุด ซึ่งต้นข้าวเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่เธอโชว์ลูกคอและการใช้เสียงสูงที่หวานเพลินหู จนกรรมการถึงกับออกปากว่าโชว์นี้งดงามและลงตัวที่สุด หลังจากการอำลาตำแหน่งแชมป์ 68 สมัย ชีวิตของต้นข้าวสุปรียาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เธอได้กลายเป็นขวัญใจมหาชนที่ได้รับความรักอย่างท่วมท้นจากพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ เธอได้เดินทางไปเปิดการแสดงในหลายจังหวัด และไม่ว่าจะไปที่ใด คลื่นมหาชนต่างพากันแห่มาต้อนรับเธออย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะในการแสดงที่ได้รับความร่วมมือกับจุฬาเฮิร์บในโครงการลูกทุ่งสัญจร ซึ่งมีผู้คนมากมายมายืนรอชมการแสดงของเธอจนเต็มพื้นที่ แม้ต้นข้าวจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยกล่าวว่าผู้ชมอาจจะตั้งใจมาดูศิลปินท่านอื่นด้วย แต่ความจริงที่ปรากฏชัดคือ ชื่อของต้นข้าวสุปรียา ได้กลายเป็นแม่เหล็กสำคัญที่ดึงดูดใจผู้คนให้ยอมออกจากบ้านมาเพื่อสัมผัสตัวจริง และฟังเสียงร้องสดๆของเธอ พัฒนาการของต้นข้าวไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่เรื่องเสียงร้องเท่านั้น แต่ความเป็นมืออาชีพของเธอได้เติบโตขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ในทุกด้าน ทั้งวิธีการพูดคุย การตอบคำถาม และการปฏิสัมพันธ์กับพิธีกรและกรรมการ ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติและฉลาดหลักแหลมจนทุกคนเห็นตรงกันว่า เธอคือศิลปินมืออาชีพอย่างแท้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้ยังนำมาซึ่งชื่อเสียงระดับที่มีผู้ไม่หวังดีพยายามลอกเลียนแบบ สร้างเพจ Facebook ปลอมเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ จนทำให้เธอต้องเน้นย้ำกับแฟนเพลงเสมอว่า หากต้องการติดตามผลงานและตารางงานที่ถูกต้อง จะต้องติดตามที่เพจ Facebook ชื่อ ต้นข้าวสุปรียา และต้องมีคำวงเล็บต่อท้ายว่าเพจจริงเท่านั้น สิ่งนี้คือเครื่องยืนยันความโด่งดังของเธอ ที่ก้าวข้ามผ่านการเป็นเพียงผู้แข่งขันรายการเพลง สู่การเป็นบุคคลสาธารณะที่มีอิทธิพลต่อใจผู้คน แม้ในวันนี้เธอจะมีชื่อเสียงและเงินทองจากการทำงาน แต่ตัวตนที่แท้จริงของต้นข้าว ยังคงเป็นเด็กหญิงที่เรียบง่าย และมีความกตัญญูต่อครอบครัวอย่างลึกซึ้ง ในค่ำคืนวันส่งท้ายปีเก่า ที่ศิลปินส่วนใหญ่ต่างออกไปรับงานโชว์ตัวท่ามกลางความสนุกสนาน ต้นข้าวกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป เธอเลือกที่จะไม่รับงานในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนี้ เพื่อใช้เวลาอันล้ำค่านี้กับคุณ เธอเปิดเผยด้วยรอยยิ้มว่า แผนการเขาน์ดาวน์ในปีนี้ของเธอคือ การนอนข้ามปีใหม่คำพูดที่แสนธรรมดานี้กลับสร้างความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่ให้กับผู้ชมและกรรมการ เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นในครอบครัว คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเธอ มากยิ่งกว่าชื่อเสียงหรือรายได้ใด ๆ ความงดงามของต้นข้าวสุปรียาจึงไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาที่สวยสมวัย หรือน้ำเสียงที่สะกดจิตวิญญาณ แต่คือหัวใจที่รู้จักกตัญญูและรู้จักรากเหง้าของตนเอง จากเด็กน้อยที่เคยนั่งดูรุ่นพี่ผ่านจอทีวี กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง และเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดกาญจนบุรี ทุกครั้งที่เธอจับไมค์ร้องเพลง เธอไม่ได้เพียงแต่เปล่งเสียงออกมา แต่เธอได้ส่งมอบพลังงานแห่งความสุขและความมุ่งมั่นไปถึงหัวใจของผู้ฟังทุกคน เส้นทางอาชีพในวงการลูกทุ่งของเธอเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่ด้วยรากฐานที่มั่นคง และความเป็นมืออาชีพที่สั่งสมมาจากการผ่านสนามรบ 68 สมัยทำให้คนไทยทั้งประเทศมั่นใจได้ว่า ชื่อของต้นข้าวสุปรียา จะเป็นดาวจรัสแสงที่ประดับวงการเพลงลูกทุ่งไทยไปอีกนานแสนนาน เรื่องราวของเธอคือตัวอย่างของความฝันที่กลายเป็นจริง ด้วยการลงมือทำอย่างจริงจัง และการมีต้นแบบที่ดี ทุกย่างก้าวที่เธอเดินไป ไม่ว่าจะขึ้นโชว์บนเวทีใหญ่ หรือการกลับไปนอนหนุนตักคุณยายที่บ้าน ล้วนมีความหมายต่อผู้ที่เฝ้าติดตาม ความสำเร็จของแชมป์ 68 สมัยคนนี้จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขของจำนวนเงินรางวัล หรือจำนวนครั้งที่ชนะ แต่มันคือจำนวนความรักและความศรัทธาที่มหาชนมีต่อตัวตนที่แท้จริงของเธอ และเมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนจะยังคงจดจำภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่มีลูกคอทรงพลัง ผู้ที่เคยทำให้เวทีดวลเพลงชิงทุนต้องสั่นสะเทือน ด้วยความสามารถที่เหนือคำบรรยาย และความอ่อนน้อมถ่อมตนที่แสนจะงดงามคนนี้ตลอดไป
สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ